งัดพวกงัดงัดไปเยอะไปเยอะอ่าเดี๋ยวกันหนูงัด อุ้ยพอพอพอไอ้หนู ยกยกขึ้นหนูดิ เก็บตีเก็บตี นู่นนู่นนู่น นู่นพอเก็บกันนู่นดิกันของน้องกันดอกเบี้ยนะ ไม่เอียดไม่เอียดเฮ้ย
ว้าว
ครับ สวัสดีครับนี่ก็โยบังโอบลาวนะครับวันที่สิบเมษายนทริปนี้จองล่วงหน้าไว้เดือนว่าเลย <laughs> จองล่วงหน้าเป็นเดือนนะครับไต้คิวทอง โอ้ไต้คิวทองแรงนะครับถ้าไม่จองล่วงหน้าไม่ก็ได้ลง ไต้คิวทองเกินเราก็คิวเผ็ดเหมือนกันเราตกไม่หยุด วางไม่ได้ตกเบ็ด วันนี้ลง หน้าทับนะครับไม้แรงนะครับนี่ไม้แรง ไม่รู้ยังปลาได้มั้งไม้แรงนะครับไม้อังจอนะครับนี่ไม้อังจออีกขุดนะแต่ว่าเขา อืมก็ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลง เนี่ยกุ้งเป็นกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาไมโครจิกเล่นกัน ตัวแรกนะครับ ตัวแรกมาแล้ว ว้ามึงกินละเอียดว่า ตาเต็ดได้ ฮ่าข้างปานตัวตาตานี่เพ่ได้ป่ะ ขึ้นมามั้ง ขึ้นมาก่อน ได้ได้แต่แต่ข้อมือขึ้นมาตัวนี้ก็อ่าตัวนี้เครื่องตะกี้ได้ป่ะ ข้างปานนะครับข้างปาน อ่าฮะลูก ลูกมองอ่ะ มองตัว อ่าฮะกลางปานครับ มึงเกิดเลยนะได้จริง อ่าข้างปานในร้านนะครับข้างปาน โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ อ๋อตัวตอนนี้บอกแกนครับนี่มาแล้ว ตัวตัวสวย นักสัตว์ประหลาดมันตกแตกเลย อ่านูเบอร์เต่านูเบอร์ มันมันเป็นเผื่อมันขึ้นลองธรรมดาของมันอ่ะ อ๋อไม่ใช่ว่าติดอวนติดไรนะ อ่า งัดพวกงัดงัดไปเยอะไปเยอะอ่าเดี๋ยวกันหนูงัด อุ้ยพอพอพอไอ้หนู ยกยกขึ้นหนูดิ เก็บตีเก็บตี นู่นนู่นนู่น นู่นพอเก็บกันนู่นดิกันของน้องกันดอกเบี้ยนะ ไม่เอียดไม่เอียดเฮ้ย ขาด
ข้าวพี่น้องผมได้ไหม
อืมปาดกองแล้ว
มาโจ
ชมชม เกาไหม
แต่ว่าแต่วันนี้ไม่ใช่ของกินแน่นะโจ
ชมชมชม ชมกิน ชมชม ใช่ไหมมากินท่านนี้ ท่านนี้ก็ติดอยู่นี่เบิกก่อน <laughs> เอาไปมุนดิเด้อ คาดแต่เดียวนะครับชมงาม มาเรียนไปเจอครับอืม ผมตีนะครับ ต่อครับว้าเซ็กลาอุ้ยเซ็กลายัง ตัวเล็กของพอเป็นเซ็กลานะครับ อ่านี่ไม่ใช่เซ็กลาที่ ถือมาแล้วครับ ครบ
จะไม่ใช่กิโล
ดอกโชคเกี่ยวกุ้งตายครับ
กิโลแล้ว
อ่าฮะ ทำเลยครับไหนบอกกดกินเลยนะกดกินเลยนะกดกินเลยกดขึ้นขึ้นเลย มันได้ไหมฮะ
ตามตัวตามตัวนี้
โอ้ยข้ามตัวเลยครับ มาเป็นปลาทรีครับ อ่า อ่า กดแกรดอีกกุดนะ มาแหมมันอาจจะมาแต่เดียว แหมมันมานะครับอีกุด อืมโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวนี้ กดขั้นคู่เลยโอ้ตะมะครับ ตะมะตะมะตะมะ อืมโอ้ยลงมันกินเลย ตะมะตะมะครับ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ป่าน อืมครับโอ้ยกดขั้นนั้นเลย โอ้โหบินเลยครับ มันเพลินนะน้ำมันตื้นลืมไป อืมโอ้ยโอ้ยกดครับกด อืมว้าปลาไส้โอ้โหปลาไส้ครับ อือบึกบ่มบึกบ่มหน่อยปลาไส้ โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี่ผมไม่ใช่เกาธรรมดาโบ นี่เกาไล่ยันอยู่ โอ้ โอ้นี่เป็นเกาใหญ่นะตัวนี้ใหญ่เป็นฮันเลยอ่ะเหมือนเกาลูกหมูเลย โอ้ใหญ่นะครับตัวนี้โอ้ยปล่อยปล่อยครับตัวนี้ปล่อย <laughs> ของผมไม่ใหญ่ตัว ลูกปลาอ๋อ แม่เฮ้ยแม่ ไอ้คลองไอ้คลองไอ้คลอง นี่นะครับ ดึงคันมวนเลยนะ ปลาไส้นะครับใจ บิ๊กเบิ้ม ปลาครูด อุ้ยสู้กับอ้า ไอ้ยามาเป็นเส้เหลี่ยมเลยครับอุ้ยยาอะไรแต่อยู่ตา อือหือ วัวนุกมาเลย เปล่าเลยอยู่เป็นเส้เหลี่ยมมันนี่แมวเน้นที่กันผมนี่เป็นตัวแรกนะครับที่ได้ปลาเปล่าแบบเส้เหลี่ยมนะครับอยู่เป็นเส้เหลี่ยมเลยครับ มาบินมาแล้วนะครับบินแล้วบินแล้ว ตะมะ อ๋อตะมะนะครับตะมะตะมะ ตะมะตะมะ พอปิดหน้าเดี๋ยวหน้ารอกเลยก็ได้หน้ารอกมันอ่อนเกิน ฮะฮะอะไรอ่ะ ฮะอะไรนี่ โอ้โอ้โอ้อะไรอ่ะครับนี่ หุ้ย ไม่ว่า ไม่ธรรมดาเลยครับกับมาวันนี้ โอ้ โอ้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  อะไรวะ ดัดขันเนื้อโอ้ทันได้แล้วไม่ทันแล้ว มุน มาแล้วพาพาแล้วแกพาแล้ว อุ้ย โอ้นกเขา โอ้ ใช้ได้เว้ยกินกุ้ง เดี๋ยวจะวิ่งแล้วแกนแล้ว ถึงได้ยินป่าเยอะนะครับตัวแรก สวยนะสวยถือว่าใช้ได้นะครับสักโลได้นะ อืม
หนึ่งสองสาม
ฮะอีกุดอีกุด อีกุด ตัวนี้เป็นอีกุดนะครับผมมันไม่รอง แต่มันรองแสดงเป็นคอดแกต อ่า อีกุด กุดหรือเปล่า อืมโอ้ โอ้ใส่วัวบัดจังวะ
เจ็ดเก้าคุ้มเลย
ใส่วัวบัดจังวะ
บัตรกับเจ็ด
อืม ปัสอ่า อ๋อตักก็
เอาวิตักมั่งดิ
โดดจ้ะ อ่าเสียด สละ เฮ้ยสละ กิน เฮ้ยสละสละ โอเคมันมันมันเอาเป็นคืนนึงชวนเนาะ วิ่งก็จะ เขาอ้อยกุด กุดกุดยุดกุดใหญ่โอ้ยกุดใหญ่ครับ อ่ารองแล้ว อ่ะ ไมโครจิกตัวแรกครับติดติดกับปลานะวะ ไมโครจิกครับตัวแรก <laughs> ข้างปาน ยังอุตส่าห์กินไมโครจิกเลยล่ะ กะว่าเอา สละนะเดี๋ยวสละได้มาตัวกินแบบโจ๊ก แสดงว่าตัวยังตัว นี่ไม่กินเลยกันเนี่ย โอ้ยใส่เพิ่ม เบงเบงเบใส่ ตัวถุงเหรอ มันนักมันไม่โซครับมันนักนะแต่ว่ามันไม่โซมันมาเฉยๆมาเลยครับดื้อๆเลย อ๋อ ชีวิตติดหอย นี่นะครับชีวิต ติดหอย ไม่หอยก็ไม่มีอันนั้นลาวโอ้ยแบบตัวตัว บิ๊กเบิ้มเพใช่นะครับ อย่างตามมากินเลยล่ะมาตกตรงนี้เลย แกโตกี่บาทแกว่างั้น โดยที่รอยใช่ไหม ปลาทราย อืมโอ้ย มันมามันมามันมา อ้าตามมา น้อง ปลาแมงป่องนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ในตกอยู่ในปลาสิงโตนะปลาสิงโต นี่คือปลาสิงโต นี่นะครับจังเลี้ยงจังครับตัวนี้ นายนกเขานะครับ
อย่าไม่
ปิดเมนูอ่ามันลาวครับ
อะไรอะไรอย่าเป็นเตาอ่ะ
เขาครับเขา ขวับ นะครับ นี่นะครับมาลาวครับกินอาการเดียวเลยครับ กินแบบตึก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  นะยังอ่ะอ๋อฮ่า ยังว่ะ ปลาอะไรนี่ โอ้ได้สีแล้วครับไม่ปลาอะไรวะ สีสวยจัง เทียงเทียงแล้วเทียงแล้วครับเทียงแล้ว เทียงว้าอีกุด อีกุดครับอีกุดเทียงแล้วครับเทียงแล้ว นี่นะ มาแล้วลาวครับ ปลาได้ไหมดู <laughs> ให้ดูบอกตีนะ นี่นะสวยจัง ปลาอะไรวะ หนึ่งสองสาม บัมว้าอีกุดครับอีกุด นี่นะครับกินกุ้งปอกนะครับกุ้งปอก อันนี้ไม่ปอกอ่ะ เลยครับกุ้งพอเยอะ อ่าฮ่าไปเนี่ยเรา นี่นะครับ อาการนักๆอาการ อาการยังไงบอกหมอสิ นะครับโอ้โหนกเขาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง วิ่งวะวิ่งวะเย้ยเย้ยหยกไม่ขึ้น นี่นะครับโอ้นกเขาอีกตัวนึงครับ โอเคแค่มือยาวนะ อ้าว อ่าได้ได้ครับ ตัวเครื่องเครื่องแล้วคิดแล้วอ่ะ เอา อืม อ่า ตัวนี้ก็ติ่งทวนสำหรับไม้นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปตกปะการังเทียมแต่ไม้นาบานนะครับ นาฮาร์ดบออิดนะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวติ่งทวนนะครับ กรอดเกรดกรอดเกรด เดี๋ยวใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราไปหาดบ่ออิฐ ตอนนี้ก็เดินทางต่อ ต่างๆอยู่เล่เดียวนี่แปลกว่ะ ตอนนี้อยู่ไม้หน้าบ้านแล้ว ไม้หน้าบ้าน ไม่มาบัตรปนันปะ นกเขา อ่ะไปแล้วไปแล้ว ดวงอาทิตย์สวยงามเลยนะ ผลงานรวม วันนี้นะครับ ปลากระวิง ปลารวมปลารวมไม่ใช่วิ่งโด